สวัสดีจ้าซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าเองนะ คลิปนี้ซนจะพาทุกคนมาปั้นดินให้เป็นชามกันค่ะ ว้าว ดูสิ สวยสดใสมากเลยใช่ไหม อันคลิปนี้อะนะซนถ่ายไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ <laughs> นานมาก อยู่ที่จังหวัดกิฟุนะคะ ตอนนั้นซนไปเที่ยวกับ host ค่ะ แล้วเขาก็พาซนมาทำ เมื่อเราไปถึงก็จะมีพนักงานมาช่วยสอนเรานะ ก่อนอื่นเขาจะเอาดินที่เขาเตรียมไว้ออกมานวดมาคลายนะคะ พอจากนั้นเนี่ยเขาก็จะทำให้มันมาเป็นก้อนค่ะ เพื่อจะเอามาตั้งเอาไว้บนจานหมุนเพื่อที่ว่าเราจะได้เซตรูปร่างตามที่เราต้องการได้นะ เขาจะให้ดินเปียกตลอดเวลาเนอะเพื่อให้ดินมันมีความยืดหยุ่นค่ะ ถ้าเกิดว่าพอมันแห้งแล้วเนี่ยมันจะแข็งโป๊กเลยนะ คือไม่สามารถทำอะไรได้อีก ฉะนั้นเราก็ต้องใส่น้ำเรื่อยๆเนาะใส่น้ำไปบ่อยๆให้มันชุ่มฉ่ำแล้วเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆบิดทีละนิดนะคะ จัดรูปทรงที่เราต้องการนะ อันนี้เขากำลังเซตให้เราก่อนนะคะทำให้เราดูเป็นตัวอย่างก่อนนะ ตอนเขาสอนซนก็ไม่ค่อยได้ตั้งใจฟังอะไรเท่าไหร่หรอกนะ เพราะคิดว่าแบบ ง่ายอ่ะ ก็แค่แบบเอามือตั้งให้มันเท่ากัน เอาขึ้นเอาลงพร้อมๆกัน แล้วสองข้างก็ต้องทำให้มันท่าเดียวกันด้วยนะ ไม่อย่างนั้นดินมันจะบิดเบี้ยวนะคะ มันจะหมุนติ้วๆเลยอะ แล้วสุดท้ายก็เละเทะนะ ตอนซนทำอะซนทำเสียไป3ครั้งอะ จนเขาแบบทำหน้าแบบนิ่งอะ <laughs> ฉันก็นิ่ง <laughs> เลยบอกขอโทษนะคะ เขาบอกไม่เป็นไรครับ นี่ก็คิดอยู่ นี่เขาพูดแบบกัดฟันหรือเปล่านะ รูปร่างที่ออกมามันไม่ค่อยเหมือนตามที่เราคิดไว้เลยอะค่ะ คือเราคิดว่าเราจะทำให้มันใหญ่ พอออกไปไปมาๆเอ้ามันเล็กอะไรอย่างเงี้ย มันเบี้ยวอะ <laughs> สนุกดีนะทุกคนลองมาทำกันดู ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถพิมพ์ในอินเทอร์เน็ตได้เลยหาว่าโทเกไทเคนนะคะ แปลว่าทดลองทำเครื่องปั้นดินเผาหรือว่าเครื่องเซรามิกนั่นเอง ลอง search ดูในกิฟุอะค่ะ ที่ให้ทำเยอะมากเลย ส่วนในไอจิเนี่ยก็มีเหมือนกันอย่างโทโคนาเมะก็มีแน่นอน เพราะว่าเป็นแหล่งเมืองของเครื่องปั้นดินเผาเนาะ แล้วก็ที่อื่นๆนะโซนคิดว่ามันมีแน่นอนเพราะว่าแบบเยอะมากๆเลยอะค่ะ ที่ให้เราทดลองทำราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 เยนขึ้นไปนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำกี่ชิ้นเนาะ ตอนนี้เขากำลังสอนวิธีการวางมือนะคะ ให้ดินมีรูปร่างเหมือนชาม และเขาก็สอนการทำจานด้วย อันนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ เขาจะเอาลวดในการตัดตรงตูดมันเนาะ เพื่อที่จะให้มันแยกออกมาค่ะ แล้วก็ใช้2นิ้วในการหนีบตรงฐานมัน แล้วก็เอามาวางไว้บนโต๊ะ เพื่อไม่ให้ดินมีการเคลื่อนไหวผิดรูปร่างที่เราทำมานะ อ๋อ แล้วก็ลืมบอกเลยค่ะว่าเราใช้เท้าขวาในการเหยียบมอเตอร์ให้มอเตอร์จานมันหมุนนะ และนี่ก็คือผลงานทั้งหมดที่เขาทำกันมานะคะแต่สำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากทำอย่างเงี้ย อยากจะซื้อเราก็ซื้อกลับไปได้เหมือนกันนะ เอาล่ะ ตาซนแล้วล่ะ ตื่นเต้นจังเลย ภาพจะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า host ก็ถ่ายให้ซนด้วย แล้วก็สลับที่ซนถ่ายให้ host มันก็สลับไปสลับมานะ มันก็เลยมีอยู่ไม่เยอะนะคะ แต่ถ่ายไว้ให้เป็นหลักฐานว่าครั้งหนึ่งซนก็เคยมาทำ <laughs> เขาสอนแบบใกล้ชิดตัวต่อตัวมากเลยค่ะ เพราะวันที่ไปฝนตกด้วย แล้วคนที่จองอ่ะก็ไม่มี ก็มีแค่ซนกับ host เท่านั้น ก็เลยแบบมีเวลาเต็มๆเลยค่ะทำกันประมาณชั่วโมงหนึ่งทำอยู่ 3 อันนะคะ ทีแรกจะทำแค่ 2 นั่นแหละ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเพิ่มอีกเท่านี้ก็จะสามารถได้อีกอันนึงนะ ก็เลยอ่ะเพิ่มเงินก็ได้ ก็เลยได้มา 3 อันนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราสามารถฝากให้เขาเขียนชื่อเขียนวันที่หรืออะไรก็ได้ที่เราอยากเขียนลงไปใต้ก้นชามด้วยนะ อันนี้เรามีหน้าที่แค่ปั้นออกมาเฉยๆนะคะ ตามรูปร่างที่เราอยากได้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเอาไปเผาเอาไปอบให้เราค่ะอ้อแล้วเราก็สามารถเลือกสีได้ด้วยนะ แต่ว่าอันเนี้ยของโซนเป็นแบบธรรมดา สีก็เลยจะเป็นสีเรียบๆนะคะ สามารถเลือกได้แค่สีเดียว ถ้าเกิดสีอื่นก็จะต้องแบบจ่ายเงินเพิ่มโซนก็เลยเอาแบบธรรมดาละกัน และแน่นอนว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าโซนจะเลือกสีอะไร <laughs> เอ้า มีเฉลยอยู่หน้าคลิปแล้วนี่นาอดเลย และแล้วก็สิ้นสุดการรอคอยค่ะโซนรอมันอยู่ประมาณเดือนครึ่ง2 เดือนนะตอนที่ของส่งมาโซนก็เอ๊ะ ฉันสั่งอะไรไปนะ ลืมไปเลย <laughs> ก็เพราะว่าเขาก็ต้องทำให้คนอื่นด้วยเนาะ ก็รอตามคิวไปนะคะ นี่เห็นไหมมีชื่อซนแล้วก็วันที่ซนทำด้วยนะ เพราะซนเป็นคนให้เขาเขียนเองแหละ วันที่ 21 สิงหาคมปีที่แล้วนะคะ R4 เนาะก็คือเลวะ4นะคะ อย่างปีนี้ก็จะเป็นปีเลวะที่ 5 นะคะ ผ่านมาแล้วครบ 1 ปีนะคะซนเพิ่งตัดคลิป <laughs> ยาวนานจริงๆค่ะ ถือเป็นการฉลองขอบคุณเครื่องปั้นดินเผานะคะ ที่ให้ซนใช้มาครบ 1 ปี <laughs> เวอร์วังเกินไปแล้ว <laughs> ดูน่ารักละมุนมากเลยใช่ไหมทุกคน จริงๆมันได้หลายสีนะ คือจะเอาอันนี้สีชมพูอีกอันนึงสีเหลืองอีกนึงสีฟ้าก็ได้นะ แต่เห็นแล้วก็แบบ คิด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 สิคิดสิอ่ะเอาชมพูให้หมดเลยละกัน <laughs> กลัวจะมาเสียใจที่หลังว่าเอ้ยทำไมฉันไม่เอาสีชมพูนะ อันนี้ทำไมต้องเป็นสีเหลืองด้วย ในใจจริงๆก็อยากได้สีเหลืองนะ แต่ก็แบบสีชมพูเนี่ยแหละดูท่าจะไม่ปฏิเสธความต้องการของตัวเองในภายหลัง <laughs> ถ้าชอบแล้วก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ซนหน่อยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาตาเนะบาย พอวางตั้งแบบนี้แล้วก็เหมือนหม้อจิ้มจุ่มเลยเนอะโอ้ยอยากกินจิ้มจุ่ม